สวัสดีครับพบกันในนี้นะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มานะครับแนะนำนะครับวิธีการเปิด Colorbar นะครับก็คือ Colorbar ก็คือเส้นนะครับที่เพิ่มขึ้นมาที่ตัว งานของเรานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ ทำไมเราต้องเปิด Colorbar นะครับถ้าเรา มองนะครับมาดูที่ตัวโปรแกรมถ้าเราทำงานแบบ สีเดียวนะครับสีพื้นหรือสีอะไรก็ได้หรือ2สีนะครับ3สีนะครับไม่ใช่งานที่ทั่วไปนะครับก็คือพิมพ์ยาวๆเลยนะครับเช่นงานที่ผมให้ดูอยู่นี้จะเป็นใช้แค่สีเหลืองกับสีมาเจนต้าใช่ไหมครับใช้แค่ yellow กับมาเจนต้าก็คือผสมกันเป็นแดงนะครับคราวนี้สี cyan กับสีดำจะไม่ได้ใช้นะครับคราวนี้ถ้าเราปริ้นยาวๆ10 เมตร20 เมตรหัวพิมพ์มันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วหัวพิมพ์มันอยู่รวมกันในหัวเดียวเนี่ย มันทำให้หัวนั้นแห้งนะครับหรือเสื่อมสภาพไวขึ้นนั่นเองนะครับเราเลยอาจจะต้องจำเป็นจะต้องเสียฟิล์มด้านขอบนิดนึงนะครับเพื่อจะเปิด Colorbar นะครับ ดูที่งาน Colorbar ก็คือแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะพิมพ์ test ออกมาทุกสีนั่นเองนะครับ เนี่ย เรามาดูวิธีการเปิดกันนะครับก็วิธีการเปิดก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมที่เราพิมพ์นั่นเองนะครับ ไปที่กดที่หน้า setting ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนในส่วนของ color bar นะครับถ้าเราปิดไว้นี่ก็คือมันจะไม่มี color bar นะครับพิมพ์งานทั่วไปนะครับที่ออกทุกสีนะครับหรือพิมพ์ไม่ยาวมากอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะแต่ถ้าเราพิมพ์ นานๆนะครับเกินเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยแนะนำให้เปิดนะครับถ้าเราเป็นงานโทนเดียวนะครับหรือใช้สีไม่ครบทุกสีจะช่วยรักษาหัวพิมพ์เราไม่ให้เสียง่ายนะครับเนื่องจากหัวพิมพ์เวลาพิมพ์เนี่ยไอ้ส่วนที่ไม่ได้พ่นมาเลยนะครับมันก็จะโดนอากาศใช่ไหมครับมันอาจจะทำให้แห้งหรือออกไม่เนียนอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ป้องกันไว้ก่อนนะครับปกติแล้ว เราก็จะไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานที่ผมแจ้งก็เปิดนะครับก็คือวิธีเปิดก็คือกดมาที่เลือกที่ตัวนี้นะครับ เรื่องจะให้อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวามือนะครับก็เลือกได้นะครับ ปกติแล้วจะเลือกด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็ให้เป็นนะครับ normal ปกติไม่ต้องตั้งอะไรนะครับตัวนี้เป็นความกว้างนะครับความกว้างของตัวซุกสีนะครับก็คือ6มิลอันนี้ก็คือเว้นระยะก็แค่1มิลไปนะครับ ตัวนี้เป็นความกว้างนะครับก็อยู่ที่เราว่าต้องการความกว้างประมาณไหนนะครับ ก็6ถึง10มิล10มิลก็จะเยอะไปนิดนึงนะครับก็เซนหนึ่งมันก็จะกว้างไปนะครับผมว่าเปิดก็ประมาณ6มิลนะครับ เนี่ยแล้วก็ เปิดไว้ที่6มิลนะครับจากนั้นเรากด save ทีนึงนะครับ แล้วเราก็ลองพิมพ์งานดูใหม่นะครับ ผมตั้งนะครับ ครับจากนั้นก็กดปริ้นนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าที่เราปริ้นมาที่แรกจะไม่มีตัวเส้น นะครับไกด์นะครับอันนี้เราเปิดเส้นไกด์นะครับ เนี่ยมันก็จะมีเส้นไกด์นะครับเพิ่มขึ้นมาด้านข้างเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยหัวสีที่เราไม่ได้พิมพ์ครับมันก็จะไม่ตัน เนี่ยเวลาเราปริ้นแค่นี้ใช่ไหมครับหัวเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเขาก็จะโดนอากาศนะครับเนื่องจากไม่มีตัว ปั๊มนะครับด้านข้างครอบนะครับ ปกติมันก็จะมีปั๊มนะครับครอบอยู่แบบนี้ ด้านขวามือนะครับไม่ให้โดนอากาศนะแต่ถ้าเราพิมพ์งานอยู่อย่างเงี้ยยังไงมันก็จะโดนอากาศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ สร้างเส้นไกด์ขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้หัวที่ไม่ได้ใช้นะครับตันนั่นเองนะครับนี่จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูอีกนิดนึง อันนี้ผมตั้งไว้ที่โหมดพิมพ์ไวนะครับแป๊บเดียวก็จะเสร็จ นะครับก็จะมีเส้นไกด์มาแต่เราก็จะเปลืองนะครับพื้นที่ไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับราคาหัวพิมพ์แล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ สำหรับงานแบบสีโทนเดียวๆแล้วปริ้นยาวๆนะครับก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ก็นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่มาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า มีผลต่อการใช้งานนะครับลูกค้าที่ปริ้นงานโทนเดียวนะครับก็ลองใช้เปิดใช้งานดูนะครับสวัสดีครับ
วิธีหาคลิปต่างๆของ Fix Ink Channel นะครับ ก็ กดที่ช่อง Fix Ink นะครับ แล้วก็กดที่วิดีโอนะครับ แล้วเราก็ กดสิ่งที่เราต้องการไปนะครับ เช่น ทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ เพราะว่าปัจจุบันคลิปนะครับ ในช่องจะมีเยอะมากนะครับ อาจจะหาไม่เจอนะครับ DTF อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ จะได้หาได้ ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ